หมานั่งรอขนม <laughs> ได้ขนมมาเหรอลูก พ่อซื้อขนมสั่งขนมมาให้อีกแล้ว ไหน โอ้ยอารมณ์เสียแล้ว อารมณ์เสียแล้ว ไม่รีบเปิดแล้วอารมณ์เสียก่อนเลย ใช่ไหมแจ็ค อ่ะรอขนม นู่นเนี่ยขนมเปิดแล้วล่ะ ขนมน่ะแม่เปิดให้แล้วดิ เดี๋ยวค่อยกินเนาะ ขนมใครวะ ไอ้ขนมใครวะ โอ้พี่แจ็ครู้ดูสิ แสนรู้มาก โอ้ย บักน้อยๆนี่ บ่ได้หูน้ำไผละพุ่นน่ะ แม่เปิดไปให้แล้วล่ะ แกล้งเขาเฉยๆ โอ้พุ่นน่ะโอ้ยห่อใหญ่เลยดูชิ ดูชิ ต้องมีเสียงสองเสียงสามอีกแล้ว พูดกับลูกเนี่ย นี่ไง นี่ไง ขนมใครวะ ใครเป็นเด็กดีแม่ก็ให้ ใครเด็กไม่ดีแม่ก็ให้ เอ้า ใครเป็นเด็กเลวบอกแม่ก่อน ใครเป็นเด็กดี ใครเป็นเด็กเลว โอ้อยากได้ขนมอ่ะมานี่มาแม่เปิดให้แล้ว มันก็จะเป็นลักษณะนี้มันจะเป็นเนื้อไก่นะ เนี่ย มันจะหุ้มด้วยเนื้อไก่เนื้อหมูเหรอเนาะ เด็กมันก็เลยชอบตีล่ะ หูหมูก็กินหมดแล้วสั่งมาทุกอาทิตย์แล้วนี่ว่า <laughs> อาทิตย์ละ3 ถุงนี่ มึง เอ้าก็กินตลอดเวลาเลยมึง เอาให้ถ่ายรูปก่อนได้ไหมล่ะ ให้ถ่ายก่อนได้ไหม แกล้งเด็กก่อนได้ไหมล่ะ พี่จะเอาเนี่ยเอา โอ้ยเอาเนี่ย ไปเลย พี่แจ็คเด็กดีของแม่ ตอนนี้ฮักลูกเพิ่นคักลูกไส้เพิ่นน่ะ ลูกไส้ทั้งสองน่ะเดี๋ยวขนมหมาเดี๋ยวขนมแมวอยู่นี่ เขาเคยกินนะก็เลยต้องได้กิน อร่อยไหม แกะกินไก่ บ่มีแนวบ่มักหูหมูก็กินเบิดแล้วคนละอัน หูหมูใหญ่ๆกัดโคบโคบกินแล้ว ขอกินเบิดมื้อเนี่ยนี่แหละจังว่ามันเบิดน่ะ ถ้าไม่ให้เขาก็กวนไงว้าเนี่ยนั่นแหละเขาก็จะไปเคาะประตูไปกัดประตูอะไรต่ออะไรเขานะ ไม่เป็นอันทำมันอะไรละ แม่ก็ยุ่งพักนี้ยุ่งตลอดไม่ค่อยมีเวลาอะไรแล้ว แต่ก็จะ ลงคลิปให้ดูทุกวันนั่นแหละนะจอดนะ ใครเป็น FC จอดแจ็คนะแจ็คเนาะ อย่าบอกนะว่าหมดแล้วแจ็ค อู้กินหมดแล้วเหรอลูก ปาดโทษคือกินไวแต่บางครั้งแม่ให้อีกคนละอัน เพราะว่ามันจะอ้วก ถ้ากินเยอะมันจะอ้วกพ่อด่าอีกนะ แม่โดนด่า กินเยอะ ก่อนจะกินข้าว เดี๋ยวหลังกินข้าวก็ต้องมาขออีกเหมือนเดิม กินเยอะไม่ได้มันจะอ้วก ก็หมดไปคนละหกแท่งแล้วน่ะ ยังไม่มืดเลย ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย หูหมูคนละอัน ก็เบิดไวๆนั่นแหล้วดิ เพราะว่าละจักอันละจักบาทละถุงหนึ่งถุงหนึ่ง15 เหรียญผมเล่น18หรือ15 เหรียญผมสามถุงเนี่ยอาทิตย์ละสามถุงเนี่ย แล้วแม่จะเลือกเอาที่มีเนื้อเยอะๆให้กับไอ้ที่มีเนื้อไก่เยอะๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นเนื้อไก่ เนี่ยอันนี้ก็เนื้อไก่เยอะจังเลยโอ้เนื้อไก่เยอะดีอันเนื้อไก่ <laughs> เนื้อไก่เยอะดีอันเนื้อไก่เยอะดีอะ